เราเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ในวงการบันเทิงไทยนะคะที่ยังคงน่าห่วงค่ะเพราะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีคนบันเทิงออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิดไปแล้วกว่า สามสิบ รายส่วนล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะก็ยังคงมีทั้งศิลปินและดาราออกมาประกาศติดเชื้อกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ออกมาแจ้งกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับนักร้องลูกทุ่งดังครูเต้ยอภิวัฒน์ที่มีอาการเจ็บคอและเป็นไข้โดยเบื้องต้นเขาได้ตรวจ เอ ที เค แบบทางจมูกและน้ำลายค่ะผลออกมาเป็นลบหลังจากนั้นทราบว่าเพื่อนในทีมเป็นโควิดจึงทำการตรวจอีกครั้งซึ่งผลตรวจทางน้ำลายออกมาเป็นบวกนะคะโดยตอนนี้รอผล อาร์ ที พี ซี อาร์ จากโรงพยาบาลเพื่อยืนยันอีกครั้งค่ะเช่นเดียวกับนักแสดงสาวหยาดทิพย์ราชปาลนะคะที่ได้ออกมาแจ้งผลว่าติดเชื้อกลางดึกหลังทราบผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะโดยเธอได้เข้ารับการรักษาภายใต้การแนะนำของแพทย์แล้วซึ่งนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่เธอติดเชื้อส่วนทางด้านครอบครัวและลูกสาวเบื้องต้นยังไม่พบเชื้อค่ะและไม่มีอาการใดๆขณะที่พระเอกหนุ่มแชปวรากรค่ะก็ได้ออกมาแจ้งว่าตนติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังมีไข้และไอนะคะจึงทำการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ โดยตอนนี้กำลังรอรับการรักษาตามขั้นตอนของแพทย์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีนักแสดงหนุ่มไบร์ทรพีพงศ์นะคะที่หลังจากการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลออกมาว่าพบเชื้อซึ่งเขามีอาการไอเล็กน้อยและเป็นผู้ป่วยสีเขียวโดยได้รักษาตัวแบบ Home Isolation ค่ะ และสมาชิกวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะน้องไข่มุกวรัทยาและน้องพาขวัญหลังได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อและทำการตรวจ เอ ที เค ผลออกมาเป็นบวกค่ะโดยกำลังรอผล อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อยืนยันอีกครั้งทำให้พวกเธอต้องเลื่อน stage การแสดงในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้ออกไปก่อนค่ะ ส่วนด้านนักร้องดังพี่มอสปฏิภาณนะคะก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ติดโควิดทั้งครอบครัวหลังลูกสาวคนโตน้องสโหนติดเชื้อโควิดเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาและในครอบครัวที่ใกล้ชิดกันก็เริ่มทยอยเป็นทีละคนนะคะโดยเขาก็เผยว่าในช่วง สามถึงสี่ วันเชื้อโควิดก็จะเริ่มแสดงอาการซึ่งในครอบครัวเนี่ยพี่มอสเป็นหนักที่สุดนะคะมีไข้มีปวดตัวหนาวมีอาการไอหนักและโชคดีที่เชื้อไม่ลงปอดค่ะโดยตอนนี้ทั้งครอบครัวก็หายป่วยจากโควิดแล้วค่ะ